ตัวนี้ชื่อว่าข้าวกล้องครับกล้องครับ
ตัวนี้มูลค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
มีคนเสนอให้หนึ่งล้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พี่น้องครับ BawRom เจอควายแคระน้อยเบิ่งตัวน้อยๆเบิ่งน่ารักเป็นตะแพงนั่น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 เห็นบ่นั่นตัวน้อยๆนึงนะนะครับผมสวัสดีครับคุณพี่ครับ
เขากล้อง เขา เขากล้องสวัสดีครับทักทายสวัสดีครับ
ครับผลอู้ อายมาเห็ดเป็นแท้ลูกล่ะ
อันนี้ก็คือ
ฮะ
อันนี้เขาสวัสดีนะครับ
เอาบ่
ครับ
เอาคือเห็ดเป็นฮะนี่
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเราเราจะบอกเขารับตามคำสั่งนะครับ
ครับ
ครับเขากล้องสวัสดีครับดีๆแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
ค่อยๆค้ลานมาลูกค่อยๆคลานไปคลานไปคลานไป
เอาเอาเอาคือเห็ดเปลี่ยนฮะเนี่ย โอ
ครับ
้ อันนี้เราต้องฝึกบ่ครับ
ก็คือ ครับใช่ครับอันนี้เราไปเข้าโรงเรียนนะครับ
บัวมีห้องโรงเรียนควาย
ใช่ครับโรงเรียน
ไปว่าควายโง่บ่แม่นเด้อสุมือนี่
ครับ โรงเรียนฝึกควายตัวนี้ชื่อว่าข้าวกล้องครับ
น้องข้าวกล้อง
เป็นลูกของพ่อข้าวเหนียวครับ
พ่อข้าวเหนียว
ครับปกติประจำอยู่ที่ร้านกาแฟบ้านควายแคระ
อยู่ที่ไหนนะครับ
อำเภอเชียงยืนครับมหาสารคามตัวผู้ครับ
อันนี้โตสุดมันจะขนาดไหนครับนี่
ความสูงแค่นี้ครับนอกจากว่าจะหนาออกไป
โอ้มันจะอ้วนปูดออก
ใช่
มันจะปูดออกข้าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
<laughs> มันจะปูดออกข้างแต่ว่ามันฝือบ่ใหญ่ขึ้นกว่านี้
ใช่ ตัวนี้เคยไปออกรายการที่ Workpoint นะครับ
โอ้เออเห็นแวบๆอยู่
ในรายการปัญญาตลาดแตก
โอ้ติ
ตอนนี้เชือกกล้องครับ
ตัวนี้มูลค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
มีคนเสนอให้หนึ่งล้านครับ
ล้านเดียว
ใช่ไม่ได้ขายเพราะว่าตอนนี้เอาไว้เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์เลย
ครับส่วนใหญ่พวกน้องๆเขาจะขายออกไปเรื่อยๆปกติราคาตัวเมียที่เราซื้อขายกันก็คือสองแสนห้าครับ
ครับผม สองแสนห้า
ใช่ถ้าเป็นตัวผู้สามแสนห้า
ปาดตัวแล้วแล้วตัวพ่อพันธุ์มันแพงไหมครับนี่
พ่อพันธุ์ตัวตัวพ่อเขานั่นคือราคาสามล้านห้าแสนบาท
พ่อของพ่อของมันนี่ ปาดมันแพงย้อนอีหยังละบาทเนี่ย
เอ่อมันแพงย้อนว่ามันมีพ่อพันธุ์ตัวเดียวในไทย
เอาเหรอครับ
ใช่พ่อพันธุ์เผือกแคระจะมีตัวเดียวในประเทศไทยก็คือข้าวเหนียวนะครับ
เอาบอกทำไมมันมีตัวเดียว
แล้ว เอ่อเพราะว่าเราเป็นคนเดียวที่ผลิตได้
เอาเหรอครับ
ใช่ครับ
เอาผมนึก
แล้ว แล้วตอนนี้ถ้าเป็นควายแคระเผือก ในประเทศไทยจะมีอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดตัวเท่านั้น
ยี่สิบเอ็ดตัวทั้งประเทศไทยเจ็ดสิบหกจังหวัดนี่
ถูกต้องครับ ใช่ครับ แต่ถ้าเป็น
อันนี้คือตัว ที่เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้เป็นหนึ่งในยี่สิบเอ็ด
หนึ่งในยี่สิบเอ็ดเลย
ถ้าเป็นสีดำจะมีไม่เกินหนึ่งร้อยตัว
บาททำไมมีคนเสนอให้เป็นราคาเป็นล้านครับตัวนี้
ก็เพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นควายแคระเผือกที่รูปร่างสวยงาม
เออดูยังไงครับ
สมมติก็ดูครับเราดูจากหน้าตาทรงเขานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับก็คือเขาเป็นควายที่หัวกระบาลกว้างนะครับ
หัวกระบาลกว้าง
เขากลางใช่ครับ ขาสั้น
ขาสั้น
ขาใหญ่
ขาใหญ่ใส่เบิ่งดู
แล้วก็ขาตรง
โอ้ขาต้นตรง
ใช่
ตรงนี่แบบใดครับมันอ้วนมันอวบ
ใช่ใช่แล้วก็ดูท้ายบั้นท้ายสวยครับมะนาวตัดนี่เขาเรียกว่าท้ายมะนาวตัด
ทายมะนาวตัด
ใช่ครับแล้วก็กล้ามเนื้อสวยงาม
ครับ
ก็คือเราจะหาควายที่ครบเครื่องแบบนี้มันจะหายากครับ
อืม
แล้วก็อุปนิสัยเขาก็คือแสนรู้ครับ
แต่รู้
ใช่แล้วเชื่อง
เหตุจังใดครับเหตุปันเบิ้งนะครับ
ก็ได้รับคำสั่งเขาก็จะทำเลยบอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราบอกค่อยๆคานมาลูกคานมาคานมาคานมาคาน่มา
อา คือเหตุเปลี่ยนฮะนี่
ครับ
อ้ายเป็นตะแพงแท้ลูกล่ะ
เนี่ยครับ
น้องข้าวกล้องก็เดย
<laughs> ครับ
เออเนาะ อ่า น้องข้าวกล้องครับพี่น้องครับ
ครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อกับเราไปก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
อืม
ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นร้านกาแฟเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมครับ
ครับ
ในฟาร์มเราตอนนี้ยังมีควายแคระอยู่ห้าสิบสี่ตัว
โอ้
มีแม่พันธุ์อยู่สี่สิบเอ็ดแม่
ปาดโถแต่ว่ามีมีเผือกนี่แค่
มีเพาะ มีเผือกอยู่ประมาณเจ็ดแม่ครับนอกนั้นจะเป็นแม่ดำ
เจ็ด อ๋อ
แต่ตัวนี้ตัวนี้ก็แม่ดำนะนี่
ครับ
แต่ว่าพ่อเป็นเผือก
อ๋อ
เขาก็จะออกมาแบบนี้
ออกมาเป็นเผือกแบบนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้เป็นตาแพงเนาะครับ
เนี่ยครับถ้าถ้าอายุอายุสองเดือนก็คือประมาณนี้ครับนี่ครับนี่ครับ
ไหนครับ โอ้นี่นี่นี่ตัวน้อย
ครับ
อันนี้ก็แคะหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับแม่ดำครับ
เอานี่บ่
ครับ
คุณแม่บ่นี่น่ะนะ
ครับ
โอ
เคยเคย้เห็นควายยิ้มไหมครับ
ฮะ
เคยเห็นควายยิ้มไหม
ยังไม่เคยครับ
อ่ามาดูควายยิ้มกันครับ
ยิ้มมา <laughs> อันยิ้มมันยิ้ม <laughs> โอ้น้องกองยิ้มเหรอบ่นี่
เนี่ยควายยิ้มนะครับ
อ่าโธ่แก้วแปลงจักมืออยู่บ่ละบังล่ะ
ครับ
กูน่ะเอ้ย ควายยิ้มเว้ย
ครับ
อ่า รวมแล้วเราเราเลี้ยงเลี้ยงเฉพาะควายนี่บอกครับคุณพี่
เออใช่ครับที่ฟาร์มเรา ที่ที่เชียงยืนที่ที่ร้านกาแฟนี่จะมีแต่ควายแคระล้วนๆเลยครับ
อืมโอ้เป็นควายแคระล้วนๆ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
โอ้เราเป็นฟาร์มเลี้ยงควายแคระอันนี้คือเฮามีบริการยังเนี่ยอยู่ฟาร์มเฮาครับ
ใช่ เออก็มีเป็นร้านกาแฟมีกินกาแฟมีทานอาหาร
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปกับควาย
โอ้ถ่ายรูปกับควายแล้วเราจะไปซื้อไปให้เพาะเลี้ยงอะไรนี่ได้หมดบอกครับ
ใช่ครับ อ่าก็คือถ้าคนไหนที่จองกับเราไว้ก็จะมีลูกควายออกมาเรื่อยๆครับ
อ๋อต้องจอง
ต้องจองครับตอน
ถ้าไม่จองนี้จบเลย
ใช่ตอนนี้เรามียอดจองอยู่เจ็ดสิบสามตัว
ปาดต้องต่อคิวอีก
ใช่เป็นเป็นปีอะครับกว่าจะได้
เป็นปี
ใช่ครับ
ต่อคิวเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะซื้อไปเพื่อความสวยงามไปเลี้ยงแบบนี้
ถูกต้องครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกร้านอาหารเนี่ยครับเป็นพวกร้านกาแฟพวกรีสอร์ท
อ๋อ
ก็คือซื้อไปเพื่อไปดึงดูดลูกค้าเข้ามาถ่ายรูปมาเล่นนะครับ
ครับ อ๋อถ้าติดต่อมีเบอร์โทรบ่ครับของฟาร์ม
เนี่ยครับ ครับผม ผมหมอสราวุธครับ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าเก้าห้าหกแปดสามสี่
อืมได้การเลยนี่คือเรื่องราวของควายแพะ
ครับ ควายแคระครับ
เผือก
ใช่ครับ
ควายแคระแล้วก็
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่สกลนคร
โบสุดยอดเลยเอาน้องเอ่อเข้า
งานกระบือแห่งชาติครับ ข้าวกล้อง
กล้องน้องเจน
น้องเจนแล้วก็ข้าวทิพย์
ข้าวทิพย์พุ่นนะยืนเลี้ยงกันบุ้
ครับผม ครับผม
ยขักขนาดเลยพุ่นนะว่ายิ้มอีกแล้วพุ่นนะ
ครับ ครับ
ยิ้มอีกแล้วยิ้มอีกแล้ว อ๋อ
ครับข้าวกล้องสวัสดีครับลูกสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับลูกเนี่
เร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยสวัสดีครับโอ้ย โอ้มันมีโรงเรียนสอนบอกครับ
ใช่ครับมีโรงเรียนฝึกควายนะครับ
เหรอ
มีที่อุดรแล้วก็มีสกลนครเขาเราอยู่บนภูพาน
ครับ
ครับผม
โอ้ได้การขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับผม
ครับครับสวัสดีครับ